สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พบกับช่องเจสีนะคะที่อยู่ในมุมเก่านี่แหละค่ะ บ่ได้ไปไส มื้อนี้ก็มาร่วมโตกัน มุนอุ้ยปุ้ยอยู่แถวนี้แหละค่ะ มาฝานก่อยเรื่องของเรื่องที่แรกตอนแต่เช้าว่าสิพาเจเจี๊ยบไปเปลี่ยนโทรศัพท์ แต่ว่า มาพ้อบ่าวมิงเลยคือสิเปลี่ยนใจเลยล่ะค่ะ คือจังใดนี่ล่ะ ใส่ละนางหนาบ่ได้เห็น
เห็นว่าเธอมานั่งบังฉัน อยากเห็นพารามานั่งบังหมู่เห็น
ก็บ่เห็นเจ้าของหรอวะเฮ้ย
แล้ววันนี้เขาบอกได้ต้องมาถ่ายเอาเราได
ผู้เธอหันไปทางผู้กอกนะหันมานะ
เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือผัวอำมาลา <laughs> ผัวอำมาลามาแต่ดน เธอคือจังหน้าด้าน อย่าวืบ หน้าทน
วืบอีกแล้วเจ๊
แอบแชท โอ้ย มันเป็นน้ำเอี่ยมมาลาใส่แว่นบ่ มันคือวืบ แอบแชทแอบคอหาบ่าวมิงแม่นบ่ มึงเบิง มึงเบิง
ตบมือข้างเดียวบ่ดังดอกเธอ
พูดเนี่ยไปทางนั้น นางมาแล้วค่ะ เอาคือโก้เด้อ ว่าเป็นเมียฝรั่ง สิไปหาปากคอนบ่คะ
สวัสดีค่ะ ได้โอกาสกอดแน่กันย่ามถ่ายคลิปนี่นะพี่น้องเอ้ย
นอกนั้นแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้แม่นบ่
พอได้กุ้มอีกจักมื้อจักใดชีวิตต่อไปเจ้าค่ะ
ค่ะ
เป็นจังซั่น
ก็ฉันคือผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ เอาว้าวบ้านนี่
ฉันรู้ว่าเธอน่ะบ่ได้งาม แต่บ่อยากเข้ากล้อง
ตกลงโทรศัพท์น่ะบ่เปลี่ยนแล้วแม่นบ่
บ่
ก็ดีคือกันสิบ่ได้พาไป เรื่องของเรื่องอยากมาอันนี้บ่าวมิงบ่คือแนวใด
เรื่องของเรื่องฉันบ่อยากเปลี่ยนมานี่
มื้อใดคะ ว่าคือฉันว่างลีหลอเนาะ
เธอเฮ็ดหยัง
นั่นดิ
เธอเฮ็ดหยัง มีแต่เกี่ยวหญ้าให้งัวยามมื้อเช้าแล้วก็แล้ว
เอาแล้วเวียกบ่ล่ะ
เธอสิเกี่ยวเบิดมื้อบ่ แดดฮ้อนในปานนี้
ป้อนผัดป้อนแต่เมียอันนะ เมียใหญ่ บัดเมียเฒ่าผัดบ่ป้อน เมียเฒ่าผัดให้กินกาบมัน <laughs> ก็ว่า
ป้อนให้ฉันนะกา
บ่าว พี่น้อง อันนี้นะบ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำนะเป็นท่านผู้ชมนะคะ มานั่งเบิ่งละคร ละครผีอยู่นี่ค่ะ สองผีหนึ่งคนค่ะ เรื่องของเรื่องคือสองผีหนึ่งคนค่ะ
ละครผี
เออ อยากให้อันนางอันอำมาลากับนางเจี๊ยบแบทเทิลกันเนาะ เพลงสองผีหนึ่งคนนะคะ <laughs> ไม่ใช่รักควรมีสองคนนะพี่น้อง รักควรมีสองผีแล้วก็หนึ่งคน
รักควรมีสองคน รักนี้มีสองคน
บ่แม่น ผีสองผี การมาเลย
กำลังหา ถ่ายคลิป กำลังหาเนื้อเพลง บอก
เนื้อเพลงหยัง
กับเพลงอะสิ
นางสิมาอ่าน
มีน้องมีเนื้ออ่าน
อ่ะ มึงสิอ่าน มึงสิได้บ่
เล่นบทสดบ่ได้เหรอ
อ๋อ ก็ได้
ก็ได้
เพลงจำได้
อ่ะ ลองมึง ไผอยู่ทีมเมียน้อย
ต้องคลิปแต่ละคลิปกับแต่คลิปตัวเองบ่ค่อยมีเลย
พี่น้อง คันอยู่ร่วมกันแล้วก็สิมาหาเล่นกันอยู่นี่แหละค่ะ เมามอย คลายเครียดกันพี่น้องเอ๋ย
เอา
มีหน่อย
แน่
เอานะแม่ เธอ มึงลิปซิงค์เอาก็ได้ เดี๋ยวกูสิร้องให้ เธอ
เอาฉันก่อน
สีหน้ามันพร้อม บ่ เธอเป็นผู้มาทีหลัง อันนั้นเป็นเมียใหญ่
ฉันก็ลิปซิงค์
หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮักของเฮามาแต่ดน เธอคือจั่งหน้าด้าน หน้าทน ด่ามันก็ยัง แอบแชท แอบคอ ขอเบิ่งอีหยังกัน นางเจี๊ยบอะนี่ ตบมือข้างเดียวสิดัง ตีปากอีห่ามึงลิปซิงค์
บ่ได้หันหากล้องนะกลัวปาก
อ้าว ตบมือข้างเดียวสิดัง ตี ว่าความอำมาลาค่ะ หรือถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่มิงบอกว่ามิงโสด อยู่ในโหมดอำมาลาตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉันเฮ็ดจั่งใด อำมาลาบัดนี้ ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ ฉันเลิกบ่ได้
หมดใจไปแล้ว
อำมาลา ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกัน ฉันยอมบ่ได้ อีเฒ่า และสิ
ผมสุด
พี่น้อง
แล้วสิให้ฉันเฮ็ดจั่งใด
กะหัวใจ
หัวใจมันฮัก
<laughs> ช่วยอย่าแย่งซีนกัน <laughs> โอ้ย มุนอุ้ยปุ้ยคือเก่า
ซ่อมได้เฮ้ย
แม่น
ต้องไปซ่อม
ฉันอยากให้เธอนี่นะ แบบว่านั่นกันแล้วก็ตบจิกหัว มื้อนั้นน่ะนางจิกหัวฉันน่ะหลีหญิง โอ้ จนผมออกเป็นปุยโพดโพ เจ๊เจี๊ยบเหมือนดึงผมเจ้ศรีจริงๆ เลย ก็ดึงกะหลีน่ะ
ฉันจะให้มันสมบท
สมบทบัดเวลาให้เฮาเหาะให้ห้องอันซ้อมนั้นร้อยเต้าพันเต้ากับว่าบ่ได้กูลืมมันเป็นแนวของกู
แต่เนื้อค่ะมันก็สิแอคติ้งโอ๊ยสมองไปเลยค่ะฉันก็กวาดเลยค่ะ
พี่น้อง
มื้อนะเว้ย มื้อน่ะที่เพิ่นไลฟ์สดนั่นเด้ เอฟซีว่า อำมาลาจิกหัวเจ๊เจี๊ยบหน่อยสิ
<laughs> กำลังสนุกเพิ่นบอกว่าอิหยังมันหลุดบ่ เน็ตเบิด
เน็ตเบิดค่ะ
ค่ะ เพลงนี้นะ คันอำมาลากับเจี๊ยบมันอันนั้นกันคือสิเลิศนะพี่น้องค่ะ
ฉันสิเฮ็ดอยู่กับ
ให้อำมาลาตบเจ๊เจี๊ยบไป
เพลงนี้ตบกันเลย
เม้ง บัดคลิปเจ้าของคือเว้าดีแท้
เจ้าบ่ให้ไปเว้าเนาะ เจ้าให้แต่เจ๊เขาร้อง
เอาแม่นบ่
สิเว้าหยังก็เว้า
แม่นบ่
เว้า เว้า เว้า
หรือว่าสิให้เผาเจ้าอีก
บ่ อย่าเผาไปเลย มันไม่เหลือ
เว้า ให้เว้าแหละ
สิเว้าหยัง สิเลือกไผ
หยังนี่ ที่ไม่ใช่
โอ้ย
หน้ามา
แต่ว่าเนาะ
ของมิงต้องเอาเพลงนี้นะ
นี่หยังอะ
มิง คืออัดดังซะ
นี่เราจบกัน
<laughs> ของมิงก็ต้องแบบว่า อย่าเลย อย่าบอกให้มิงเลิกเลย
เออ
เอา
ไปเห็นมานั่งซ้อมเฮ้ย พวกเธอบ่มา มานั่งซ้อมบทเพลงอยู่นี่ผู้เดียวเพิ่น
เพลงอิหยัง
เพลงเพิ่นเอง
เพลงอิหยัง
เอาเร็วเร็ว
ออกแรป
แซมเปิล
ลองเบิ่งดู
มีทั้งเจสีเจเจี๊ยบ
เออ ทั้งอำมาลา
เมียนะ
ละ
มีฉันมีเบิด
ค่ะ
เมียนะคือแนวใด
มันได้แล้ว
แล้วก็ยากแล้ว
กลางได้ยินอยู่
เออ
พี่น้อง อันที่ว่าบ่าวมิงเพิ่นพบคบกระเทยเฒ่าหลายๆคนเนี่ย อาศัยที่ว่าอันคบอีหนึ่ง คันอีหนึ่งตายก็เอาอีหนึ่งนะ ประมาณนี้ แม่นบ่ เออ ขอโทษนะคะ แต่ละอีบ่ได้มีมูลมังสังขยาหลายนะคะ
ลีตอนนี้เป็นเนี่ย
นั่งร้องอยู่ในตัวเดียว
เออ ก็เกินๆ บ่ได้บ่
เกินบ่ เดี๋ยว
อย่าบอกให้มิงเลือกเลย เพราะมิงไม่เคยรู้เลย ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร กะลิปซิงค์อยู่ดิเด้ ขาดอำมาลาก็เหงา ขาดเจี๊ยบก็คงเสียใจ ไม่อยากจะเลือกใคร อยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองป่าช้า <laughs> เกิดบ่ทันวันเอาใด เพลงที่
เพลงเธอ
จ้า ปากมาใกล้ปากนี่คือด่าควาย
ไปบ่เคยฟังก่อน เอาปากป้องป้องป้องเลยเนาะ ลิปซิงค์ก็ได้
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ย ด่าควายมันเป็นแบบนี้บ่ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง มิง เอาปากมาดู คันผู้ใดบ่เคยเห็นด่าควาย เบิ่งปากบ่าวมิง
<laughs>
ท่านผู้ชมกับสองท่านนี่แหละค่ะพี่น้องมานั่งหัวอยู่นี่ค่ะ
ท่านผู้ชม
บ่ได้เอาหนังส้มอย่างเดียวนะ
เพิ่นก็มีช่องเป็นของตัวเองแล้วค่ะ ชื่อช่องอิหยังคะ
บ่าวเอื้อ Channel ค่ะ
บ่าวเอื้อ Channel
ต้องมีดนตรีพร้อมเด้ เอาลองเกินๆ เบิ่งดิ อ่ะ Channel เนาะเฮ้ย
บ่แม่นกระเป๋าบ่ ยี่ห้อกระเป๋าบ่ Chanel
ยี่ห้อกระเป๋า
อ๋อ กระเป๋า
เด็กนั่นเป็นแม่รับผิด
ก็ฝากติดตามเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำ เธอคือบ่ใส่คู่กันเลย ชื่อช่อง
บ่
เอาเหรอ แหม มึงจะไปแนะนำเขาอีตลอด ช่องมึงก็ยังไม่รอดเด้อ โอ้ย พี่น้อง วันนี้นะคะ อารมณ์เสียค่ะ อารมณ์เสียเบิดมื้อ ขี่รถเลาะหาสัญญาณค่ะ โอ้ โหลด อัดคลิปมาตั้งแต่เช้าๆ เขาก็ได้ลงบ่าย 2 อ๋อ เพลงบ่าวมิงบ่คะ
ติดลิขสิทธิ์เด้อ
บ่ติด
ไม่ติดค่ะ ติดเหลือง
เจ้าผู้งามนางฟ้า เจ้าตกลงมาจากสวรรค์ชั้นใด
โอ้ย ห้องใส่อำมาลาคนเดียว
บ่แม่นเจ้าแต่เป็นเจ๊แก้วผู้ใด ฮักแล้วเบิดใจบ่เคยถิ่มเคยปา
มันน่ะคือตัวสั่น
เว้านำ เจ้ศรีบ่ได้เว้านำเจ้า ไปละเจ้าเฒ่าแล้วบ่ต้องว่า แต่ใจคิดฮอดเจ๊พอลลาพุ้นละ คิดฮอดเบิดเลยนะ คิดฮอดเบิดสู่คน
นี่คือว่าตะกี้ว่าบ่คิดฮอด
คิดฮอด เฮ้ย พอว่าพี่น้อง
ได้กำลังไปได้ดีก็ได้ อุกอ่างดีนะ อุบไว้อยู่นะ ต้องมาออกช่องหมู่ได้มันจังอันนะ อ้าว ออกช่องตัวเองก็บ่โลดนะเนาะ โอ้ยเนาะ อ้าว แต่เพลงอนาถพลก็ยังไปออกช่องเจ้าโพ ไล่คมเพลงไล่กุ้มเซิงคอยอยู่ โพดโพ
ฮักพี่ต้องมีสี่คน
ป้าชื่อเพลง ฮักพี่ต้องมี
ต้องมีสี่เจ
บ่ต้องมี
สี่เจ
บ่ต้องมีสี่เจ
ฮักพี่ต้องมีสี่เจ
ฮักพี่ โอ้ เขาเป็นพี่เลย
พี่
สบายดีพี่ คุณพี่
ฮัก
ฮักนี่มีสี่เจ ก็ว่า เออ บ่ต้องพี่ที่เขาก็เกิดเมื่อบ้าน ตัวตำลังคนหนักแข้งหมู่ก็ยังสิอยากมาเป็นพี่ เลยเบิ่งพวกนี้เฒ่าห้อมตายเลยยังเชื่อ ไผโซอีกแหละ อยู่ซื่อก็โซ
ฉันไล่ไก่
ใกล้ๆ น่ะไล่โซนะ เชอพุ่น มันกินจนมันสิทนออกแล้วปู่ อ่ะ แบกไปหมดสอบนะเฮ้ย พี่น้องคะ นางสิแบกไปไว้กินอยู่โลกไก่นางเลยล่ะค่ะ กินโลด อำมาลาข่าวหลาย กินโลด กินแต่นี่ฮะ ปีหน้าก็บ่เบิด
มันใกล้เขาบ่กิน
ค่ะ ให้นางกินโลด ปู่เฮียซะอยู่ค่ะ
ยังแต่มันบ่แบกกระสอบไป
กันยังว่านางสิแบกไว้ไปกินอยู่อันเหล้านางเลย
ใกล้เขาบ่เลย
เอาให้ได้เด้อ ต้มเลย แมลงต้มใส่ซาโลด
ของเพลงอนาถพลนั่นได้สักว่ามื้อนั้นซ้อมได้เลย เจ้าอัดอยู่
ไอ้ณัฐพลเจ้าสิฟ้าวไปใส่ นั่นได้แล้ว ได้แล้วน้ำมา
โอ้ย ชิยังอยู่
คันได้มาบ้านอำมาลาล่ะพี่น้อง คันบ่ได้กินต้มไก่ใส่โออิชิล่ะ คือสิบ่ได้เมือ บ่ฮู้แนวใด
เอามาออกชื่อนำกันพี่ เจ๊ เจ๊เจี๊ยบน่ะอยากกินไก่เดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ เสร็จนี้แล้วเราจะไปทำอะไรต่อหญิง พี่น้องขา หาแนวเฮ็ดอีกแล้วค่ะ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวเมื่อยเฮ้ย เอาจนสิ้นลมหายใจจังว่า
บ่บอกค่ะ
เอา บ่บอกสิเฮ็ดอะไรพี่น้อง ติดตาม อีกเด้ ตะกี้คือว่าติดตามช่องอำมาลา ฉันกำลังสิแบบ
ลาถ่ายแล้ว
แม่นบ่ ติดตามช่องเจ๊เจ้า โอ้ย เจ๊เจ้า เจ๊เจี๊ยบตอนต่อไปนะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คันมาหากันกับสิเม้ามอยกันประมาณนี้แหละพี่น้อง หาแนวเว้าแนวว่ากันอยู่นี่แหละค่ะ พอได้แก้เครียดแก้เซ็ง หรือว่าบ่แก้ หรือว่าเครียดเติมกันแล้วแต่นะคะ พี่น้องค่ะ เอากันยังว่ามันชนละลายฟูมปากเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้
กันอยู่หลังกล้องหนึ่ง
กะขอฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะพี่น้องค่ะ ทั้งเจ๊เจี๊ยบ บ่าวมิง แล้วก็เจ๊อำมาลา บ่าวเอื้อ บ่าวน้ำ แล้วก็เจ้ศรีด้วยนะคะ หมดสุขุสุขคนในเถียงนาพาสุขหลังนี่แหละค่ะ มีพี่น้องค่ะ ครอบครัวของเจ๊อำมาลาพี่น้อง คันมานี่นะกะ คันบ่ได้กินต้มไก่ใส่ซ่าแล้วกะคือสิบ่ได้เมือนะคะ อันเหรอ เพราะว่าอาหารอันซุ่มแซวค่ะ เป็นอาหารแบบยอดฮิตไปแล้วค่ะตอนนี้ โอ๊ย สิเว้าชุดเดียวบ่ได้จบ อะไร
ได้ว่าได้สิเปลี่ยนแล้ว
ว่า
จกปลาแดกในไฮนะมันจับมันว่า
ปลาแดกกะแซ่บ ปลาแดกใส่อันโออิชิคือเก่า
ใส่โออิชินะ
เออ กะแซ่บคือเก่า ร้อนบาดนี้ อ่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า